โอเคครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมากับเกม Anime Vanguard นะครับผมก็วันนี้ เกม มี อัปเดตนั่นเองนะครับผมเป็นอัปเดต 0.5 ยังไม่ใช่อัปเดต 1 นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมา ทำการ สรุปอัปเดตนะครับว่ามีอะไรบ้างที่มาใหม่ก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ ไปเริ่มจากโค้ดก่อนเลยแล้วกัน ก็อัปเดตที่มานะครับผมจะมีเป็นโค้ดใหม่นะครับผม2โค้ดอ่ะ โค้ดที่ 1 Slayer นะครับผมก็ทำการ ใส่ไปเลยได้มา 1,000 เพชรนะครับ ส่วนโค้ดที่ 2 Late Update Sorry ก็ทำการใส่ไปเลย ได้อีก 1,000 เพชรนะครับผมเป็น 2,000 เพชรนะ 2 โค้ด โค้ดละ 1,000 รู้สึกว่าจะมีตัวใหม่ด้วยนะครับผมเป็นตัวตู้นะ น่าจะเป็น มันชื่ออะไรวะ เทนเงิน น่าจะเป็นเทนเงินนะครับผมเป็นตัวตู้กับอาคาสะ ก็เดี๋ยวรอมันตู้รีนะครับผมว่ามันจะมาหรือเปล่า ถ้ามาเดี๋ยวผมซูมให้ดูเลย มีอยู่ 38,000 เพชรเดี๋ยวใส่ให้หมดเลย ระหว่างนั้นก็มาดูอัปเดตนะครับผมก็จะมีทางด้านของ raid นะครับผมเป็นระบบ raid ซึ่ง ระบบ raid นี้เนี่ย ถ้าใครเคยเล่นอนิเมะแอดเวนเจอร์นะครับผม AA นะ จะแบบว่าอ๋อทันทีเลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นระบบ raid เดียวกันเลย คล้ายๆกันเลยนะครับ ก็คือเราจะต้องเล่นเนี่ยนะครับผมมันมีทั้งหมด 1 2 3 4 4 ด่านนะครับผมคือเราจะต้องเล่นให้ถึงด่านสุดท้ายนะครับผมเพื่อที่จะมีโอกาสได้เป็นทางตัว Secret นะครับผมซึ่งตัว Secret ของ raid ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับผมเรโงคุนะครับจะเป็นตัว Secret ที่อยู่ใน raid นี่นะครับผมแล้วก็ทุกครั้งที่เราลง raid นะครับผมเราจะได้ทางด้านของนี่นะครับผม Red Web เป็นใยแมงมุมสีแดงนะครับผมซึ่งมันจะสุ่ม drop นะครับแล้วแต่ด่าน ยิ่งด่านสูงขึ้นก็ drop เยอะขึ้นนะครับผมก็ไอ้เจ้า Red Web เนี่ยเอาไว้ทำอะไร มันเอาไว้ ซื้อของพวกนี้นะครับผมซึ่งของพวกนี้เนี่ยจะเป็นของที่เอาไว้สำหรับ EVO ตัวละครนั่นเองนะครับผมอย่างอันนี้นะครับผมก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้อย่างอันนี้จะเป็นผ้าคลุมเรโงคุก็เอาไว้ EVO เรโงคุนะครับอันนี้เป็นดาบคู่เทนเงินนะครับผมก็เอาไว้ EVO เทนเงินนั่นเองอันนี้ สร้อยคออาคาสะ ก็เอาไว้ EVO อาคาสะนะครับ ส่วนอันนี้ Fortune Catalyst ก็คือมันจะเพิ่มโอกาส drop ของใน act ที่ 4 นะครับผมสามารถใช้ Robux ซื้อได้ด้วย แล้วก็สามารถเอามาซื้อทางด้านของ trait reroll ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็อัปเดตที่มีเพิ่มอีกนะครับผมจะเป็นทางด้านของ Boss Event นะครับ ซึ่ง Boss Event เนี่ยมันจะเป็นอีเวนท์ที่เราจะต้องไปสู้กับIgris นะครับ ซึ่งการที่เราจะไปสู้กับ Igris เนี่ยไอ้เจ้าโหมดนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถใช้ trait ได้นะครับ หรือว่านิสัยนั่นเอง ผมแนะนำให้ลงกับเพื่อนมันจะได้มีเปอร์เซ็นต์ในการชนะเพิ่มขึ้นนะครับผม ตู้รีแล้วแต่ว่าเป็นตัวเดิมหมายความว่าไงอ่ะฮัลโหลเกมโอเค ในเมื่อมันเป็นตู้เดิมก็ เดี๋ยวผมจะไปลง raid ให้ดูแล้วกัน สักตาหนึ่งนะครับผมว่ามันเป็นยังไง โอเคไป let's go เอ๊ะอ๋อเอามาแล้ว นึกว่าลืมเอาตัวปั๊มเงินมา
Cause I was lost, but now I'm found, like gold inside a mountain. And in your world, I could drown like water in a fountain. Show me worlds you hide away, darkness fades, I'm wide awake. I was lost, but now I'm found, like crystals on the ground. So promise we'll stay
โอ้สามารถอัพกดอัพตรงนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย อัปเดตเข้ามาใหม่ดีจัง ปกติต้องกดเข้าไปที่ตัวก่อนนะครับผมแล้วก็กด อัพทางซ้าย ผมรู้สึกแบบนี้ดีมากเลย
'Cause I was lost, but now I'm found, like gold inside a mountain. And in your world, I could drown like water in a fountain. Show me worlds you
นี่บอสตายไปแล้ว
fades, I'm wide awake. I was lost, but now I'm found, like crystals on the ground.
ได้130 เจม กับ Red Web 6,000 แล้วก็ทอง 50 บาท โอเค จบ ได้ของประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดเล่นในทางด้านของ Act 4 เนี่ย จะมีโอกาสได้ตัว Secret ด้วยนะครับ โอเคครับผมก็ อัปเดตมีประมาณนี้นะครับผมก็ใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับผมสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ด้านล่างว่าอัปเดตดีหรือเปล่าหรือว่าไม่ดียังไง โอเคก็ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับผมบ๊ายบายจ้า